สบายดี
สวัสดีค่ะ
หลังจากเข้ามีกิจกรรมอยู่บ้านห้วยหอยคือการมอบ สิ่งเสื้อผ้าสิ่งของนั่นเนาะ
เสื้อผ้าสิ่งของ
เราก็เดินทางต่อไปที่เมืองหลวงพระบาง
ค่ะ
เมืองมรดกโลก โดยระหว่างทางก็มาจอดแวะพักเข้าห้องน้ำอยู่ปั๊มน้ำมัน
ค่ะ คล้ายๆ
แห่งหนึ่งคล้ายๆปตทแต่บ่แม่น
ปั๊ม อืม
อ่าบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวก หลังจากนั้นก็เข้าไปในเมืองหลวงพระบาง
ค่ะ
ไป จอดรถอยู่หน้า วัด พูสี
จ้ะ
นะครับ ถ่ายรูปอยู่ข้างๆแม่น้ำคาน นะครับ เป็นวิวที่สวยงาม
วัดพูสีนี่ เป็น
แล้วก็ขึ้นไปวัดพูสีเนาะ
ค่ะ
เว้าต่อเด้อวางได
วัดพูสีนี่อยู่ ใจกลางเมืองหลวงพระบางเลยเดะค่ะ
อืม
เขาว่ามีความสูงประมาณ ร้อยห้าสิบเมตร
อืมจาก พื้นดินขึ้นไปเนาะ
แม่นค่ะ เอ่อ บันไดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี่ เขาบอกว่ามี จำนวนสามร้อยยี่สิบแปดขั้น
อืม
ซึ่งบันไดฝั่งนี้นี่สิอยู่ตรงกันข้ามกันกับพระราชวังเก่าของเพิ่นนะคะ
แม่น
ค่าเข้าชม วัดพระธาตุพูสีนี่ ผู้หนึ่งจ่ายสองหมื่นกีบค่ะ เป็นเงินแปดสิบบาทไทยค่ะ
โอเค จุดไฮไลท์ของการไป วัดพูสีก็คือการไปกราบนมัสการพระธาตุพูสีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไป ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดิน
แม่นค่ะงามหลาย
อยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเขาเอิ้นว่าฝั่งเชียงแมน
ค่ะ
หลังจากที่เราชมแล้วเราก็ กลับไปกินข้าวกินน้ำนะครับลงมากินข้าวกินน้ำ
ค่ะ
กินข้าวเสร็จก็ไปเดินตลาดมืดหรือว่าตลาดกลางคืนนี่แหละในพาซ่า
ตลาด อืม ตลาดแลงถนนคนเดินเขานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ตลาด ถนนคนเดินแมน ก็มีสินค้าที่หลากหลาย
โอ้สินค้าเป็นของ ชนเผ่าก็มีเนาะค่ะเนาะเป็นคน
แมนสวยงามมีหลากหลายทุกอย่างนะครับงาม
งานฝีมือเป็นศิลปะ งามค่ะ
เสร็จแล้วเพิ่นก็เอาเฮาไปส่งโรงแรมที่เพิ่นจองไว้เข้าที่พัก
เข้าที่พักค่ะ
นอนหลับฝันดีแล้วตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเพื่อที่สิไป
ตื่นแต่ดึกค่ะ ติ
ตักบาตรข้าวเหนียวเนาะอ่าตื่นแต่ดึกอีหลีนะครับ
ตักบาตรข้าวเหนียว จ้ะ ค่ะ ตื่นแต่ดึกลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว
ครับ
แล้วก็ มารอตักบาตรนะคะซึ่ง
ก็ดูบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
ว่าการไปตักบาตรข้าวเหนียวเป็นจั่งใดใส่มันเป็นรูปแบบจั่งใดนะครับ
อั่น เพิ่นสิมี อั่น ไทพี่น้องลาวนี่เพิ่นสิเอา มี มีข้าวเหนียว มีของที่สิใส่บาตรน่ะค่ะ
อืม
มาบริการเรา มา คือเราก็ ซื้อนำเพิ่นน่ะค่ะเราเราบ่ต้องได้เฮ็ดหยังเลย
แม่น
เราบ่ต้องไปตลาดเลย
นะ
พอเราไปนั่งเราก็สิ เพิ่นก็สิมาเลยนะคะ
ครับอยู่หน้าวัด
ตักบาตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
ศพสิกขารามเนาะตักบาตรเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางไป
จ้ะ
ชมความงดงามของวัด
เชียงทอง
เชียงทองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับท่านใดสนใจก็
เป็นวัด
เข้าไปศึกษาได้แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นประจักษ์ก็คือความงดงามของศิลปะ
แม่นค่ะ
นะครับซึ่งมันสืบทอดมาบ่รู้กี่ ยุคกี่สมัยนะครับ
บ่รู้ว่าจักร้อยปีแล้วเนาะค่ะ
ครับ ทั้งถูกทำลายทั้งถูก ซ่อมแปลงขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ตัวนี้ไปเห็นก็คือความงดงาม
เป็นตาออนซอนอีหลีค่ะ งาม
โดดเด่นในเรื่องของ เขาเอิ้นปูนปั้นรูปรูปปั้นลวดลาย
ค่ะ
หน้าหน้าโบสถ์นะครับโบสถ์วัดเชียงทอง โบสถ์วัดเชียงทองนี่ได้กลายมาเป็นโบสถ์ต้นแบบอยู่ในไทยหลายวัดอยู่เด้
แม่นอยู่ค่ะ
เพิ่นจำลองมา
จังหวัดที่อยู่
ภูพร้าว
จ้ะ วัดภูพร้าวค่ะ
วัดภูพร้าวแล้วก็เห็นอยู่เชียงคานอีก ครับวัดหนึ่ง ซึ่งมี
หลังคาเพิ่นสิมีความอ่อนช้อย
อืม
งามเนาะค่ะ
อัตลักษณ์อันนี้อยากให้ดู เอิ้นว่า หูปแต้มเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้มันมันงามบ่มันบ่รู้จะอธิบายว่าจังไดนะครับมันสวยงามอีหลีความลงโตของศิลปะบ่ว่าสิเป็นเรื่อง ของขั้นถ้วยหรือแขนนางนี่เห็นบ่งามงามงดงามอีหลี
อืมค่ะค่ะ งาม
นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวหมดเลย
เป็นความ ความประทับใจเนาะค่ะเนาะ ที่ ที่เป็น ถือว่าเป็นบุญละเอาที่เราได้มีโอกาสไปเห็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีความงาม
เนี่ย ครับ
เป็นตาน่าเลื่อมใสศรัทธา
นี่องค์ตื้อพระเจ้าองค์ตื้อ
อยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะค่ะริมแม่น้ำโขง
อยู่ในแม่น้ำโขงเลยครับอ่าเราจะดูในพระจะได้ดูในภาพต่อไป อันนี้เราเก็บภาพนะครับ ภายในโบสถ์วัด
ค่ะนี่
เชียงทองเนาะอ่า
ๆ ๆ ๆบันไดลง
ครับ
จากวัดก็คือ ตรงนั้นคือริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ
แม่น้ำโขง
ค่ะ ทัศนียภาพแม่น้ำโขง
แม่น้ำข้านก็ไหลลงใกล้ๆกันนี่ละอันนี้ว่าปากข้านเนาะ
ค่ะ แม่น้ำคานนั่นที่เราถ่ายรูปอยู่
เอ่อ
อั่น วัดพูสีเนาะค่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็ขอถ่ายรูปกับเพิ่นคือไปยืนใกล้เพิ่นตะบุแล้วอ่า
<chuckles> อ๋อบ่ทันมีโควิดค่ะตอนนั้น
ตอนบ่ทันมีโควิดเนาะเดี๋ยวบรรยากาศ อันนี้เขาไปตลาด
ย่างตลาดเช้า
ตลาดเช้าตัวนี้
ค่ะ ตลาดเช้าก็คึกคักค่ะ
อืมสินค้าที่หลากหลาย
คึกคักของอยู่ของกิน โอ๊ย อั่น
นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ของของธรรมชาติของพื้นบ้าน
ตาสะออน ค่ะ บักกอก บัก
อันนี้อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตนี่อยู่สั่นแล้วเขาก็ได้เสพงานอยู่
ค่ะอยู่อยู่ในตลาด ค่ะ
เขาก็เลยเก็บภาพมานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเป็นอย่างอยู่ในตลาดเนาะ
ค่ะ
นี่เฮาสิ
ถ่ายภาพกับวัด
เอ่อไปห้องท้องมั้งนี่ไปกินข้าวห้องท้องข้าวเช้าเนาะ
หน้าวัด ค่ะ
แล้วก็สิไปต่อที่พระราชวัง
ค่ะพระราชวัง
ที่ถ่ายรูปเห็นอยู่ตะกี้นี่หรือปัจจุบันมันหันก็คือหอพระบาง
หอพระบาง
หอพระบาง
ค่ะ นี่คือ
ที่เราเห็นคือหอพระบาง
ค่ะ
ตะกี้นี่ก็ก็คือพระราชวังนะครับ
ค่ะ
พระราชวังของเจ้ามหาชีวิตเก่านี่นี่ตรงนี้
โอ้ เพิ่นแพงบักขนาดเดะค่ะ
แทงครับเขาได้ไปชมข้างในอยู่แต่ว่ามันถ่ายรูปบ่ได้ครับก็เลยก็เลยบ่มีภาพนะครับ
ค่ะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เราเราไปแล้วเรา
อืม เป็นพิพิธภัณฑ์
ค่ะ นี่เป็นโรงละคร ถ่ายรูปกับป้ายโรงละคร <laughs>
อ่านั่นคือ หอพระบางเสร็จแล้วเราก็ไปวัดวิชุนครับ
วัดหยังคะนี่ อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่สูงเขาต้องเดินขึ้นนะครับตะกี้นี่ถ่ายรูปเห็นวัดวิชุนก็มีความ
งาม
มีความงดงามแล้วก็เป็นเขาเอื้อนอย่างละเห็นแล้วมันขนลุกนะครับเขาแค่สะท้อนถึงความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียบร้อยแล้วเขาก็บึงกลับ
เก่า ค่ะ ค่ะ
วังเวียงตัวเฮาสิไปวังเวียงก็ต้องผ่าน
ค่ะ เราสิไปเนาะ
เมืองกาสี
ค่ะ เราสิไปนอนวังเวียง
จุดสำคัญที่สุดก็คือก่อนจะถึงเมืองกาสีก็ต้องผ่านภูเก้าหลักก่อน
ค่ะ
ภูเก้าหลักนี่เป็นจุดชมวิวที่งดงามอีหลี มายามใดเห็นหมอกยามนั้น
ค่ะ
อ่างามอีหลีนะครับ
ตอนขามานั่นได้แอบถามโชเฟอร์อยู่ว่า อั่น เวลากลับเราสิกลับทางเก่าบ่มี มีความหวังว่าเพิ่นสิพาไปทางอื่น
อ๋อ
เพราะว่าย้าน <laughs> ย้านความสูง
มาทางเก่าก็เป็นโชคดีเด้ที่ได้มาถ่ายจุดจุดชมวิวตรงนี้
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่ากลับทางเก่า
เขาเจ้ากำลังพัฒนาเด้เอ้กำลังพัฒนา
ค่ะ
ด้านหลังเขาไปทางพุ่นก็คือเมืองภูคูนเลยไปทางพุ่นไปอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไปหลวงพระบางเนาะโอ้คือคักที่ภาพนี่ครับงดงามอีหลี
นี่กับน้องไก่เนาะค่ะเนาะ
อ่าน้องไก่กับก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าก็จะเป็นวังเวียงแล้วก็สิต่อไปเวียงจันทน์นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพระหว่างทางเนาะค่ะเนาะ
ระหว่างทางเมืองกาสีขายปลาเกี้ยง
แม่ร้าน ค่ะ
ร้านขายปลาเกี้ยงละครับ
ที่เราจอดตอน
ครับ
ขามาค่ะ
ก็ขอจบไว้ที่ภาพเมืองกาสีเนาะ
ระหว่างระหว่างการเดินทาง
หรืออาจสิแถม แม่นวังเวียงนิดหน่อยว่าต่อไปเฮาสิไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแหน่อยู่วังเวียง
ค่ะ ก็เป็นความประทับใจอย่างสุดยอดของเราเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้และขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี
มาเที่ยวหลวงพระบาง ค่ะ สวัสดีค่ะ